ดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้ยายใสพามาเบิ่งหมากเชอรี่ หมากเชอรี่ไทยค่ะ ยายใสเด็ดมาใหม่ๆ อยู่บ้านเนาะค่ะนะ ใบก็ยังติดมาอยู่เนาะค่ะเนาะ เด็ดมาเมื่อกี้นี่ค่ะ ทั้งเขียวทั้งแดงผสมปนเปกันมา เอาไว้โดนนกเขาก็สิจิกเนาะค่ะเนาะ เอาไว้โดนนกจิก นกจิกแล้วเฮาก็สิบ่ได้กิน แต่นกก็ได้กินนำ คนก็กินนำค่ะ เพราะว่าหลายคักค่ะ เด็ดมานั่นค่ะ ฝากมาต้อนหมู่พวกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กินเพื่อวิตามินซี เพื่อประโยชน์ค่ะ ผลไม้ทุกอย่างมีประโยชน์ อันผลไม้รสส้มเนาะ ผลไม้รสหวานหลาย เฮาก็กินหลายก็บ่ดี แต่ว่าพวกส้มๆ นี่กินดีเนาะค่ะเนาะ พวกอย่างมีวิตามินซีค่ะ อันนี้หน่วยเหิม หน่วยสุกกะแดงๆ เชอรี่ไทย คล้ายๆ เชอรี่ฝรั่ง แต่ว่าเชอรี่ฝรั่งเขาสิบ่ส้มเนาะ เขาสิส้มหน่อยๆ อันนี้ส้มหลายค่ะ ยายใสเอาบักเชอรี่มาฝากเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามาดูติดตามชมให้ยายใส ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ